หลังจากที่อิงแนะนำเกมไปหลายแนวแล้ว คราวนี้ทางเราก็ขอหยิบเอาเกมแนววางแผนหรือเกมแนว Strategy มาทำการแนะนำกันบ้างค่ะ อิงก็ได้ทำการคัดสรรมาแนะนำกันถึง ห้า เกมด้วยกัน โดยแต่ละเกมก็จะเต็มทั้งระบบที่ดูน่าสนใจ และก็มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่ชวนน่าลองมาเสิร์ฟกันให้ดูค่ะ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะคะ มาประเดิมกับเกมที่ หนึ่ง กับเกมสร้างเมืองผสมการวางแผน ที่ทางผู้พัฒนาก็ได้มีการปรับรูปแบบ gameplay และระบบเกมในรูปแบบใหม่ให้ดูน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมกับเกมที่มีชื่อว่า The Settlers โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องมาบริหารวางแผนในการสร้างอาณาจักรของเราให้ปลอดภัย รวมไปถึงการดูแลประชาชนภายในอาณาจักรให้อยู่ดีกินดีค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือการยกทัพไปต่อสู้เพื่อทำการยึดครองดินแดน และทางผู้เล่นสามารถทำการวางกลยุทธ์ให้เหล่า unit ที่แข็งแกร่งของเราไปโจมตีกองทัพเหล่าศัตรูในการขยายอำนาจของเราได้ อีกทั้งเกมนี้ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับโหมดการเล่นที่เราสามารถเลือกได้ อย่างเช่นโหมดแคมเปญเล่นไปตามท้องเรื่อง โหมด skirmish และโหมดการเล่นแบบ multiplayer ที่เราจะเลือกแบบ พี วี พี หรือว่าจะเป็น พี วี อี ก็ทำได้เช่นกันค่ะในเรื่องของการกระทำภายในเกมนี้ก็มีส่วนสำคัญ ในบางครั้งการเอาชนะในลานประลองอาจสร้างความไม่พอใจขึ้นมาในหมู่ศัตรูที่พ่ายแพ้ แต่มันก็สามารถนำไปสู่การปฏิวัติที่จะช่วยให้ทางผู้เล่นเข้ายึดครองดินแดนเหล่าศัตรูได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับตัวเกมนี้ใครที่สนใจ ตัวเกมก็จะมีการวางจำหน่ายบน Uplay และก็บน Epic Store บนเครื่องเล่น พี ซี นะคะ สำหรับเกมต่อมาจะพามาทำการแนะนำกับเกมสงครามในยุคกลางที่ทางผู้เล่นจะได้มาวางแผนการรบกันแบบเรียลไทม์ภายในเกมที่มีชื่อว่า Knight of Honor สอง Sovereign เกมแนว อาร์ ที เอส ที่ทางผู้เล่นจะมาสวมวิญญาณเป็นราชาที่จะมาวางแผนทุกอย่าง ตั้งแต่การบริหารแผ่นดิน รวมไปถึงการวางกลยุทธ์ในศึกสงครามระหว่างดินแดน เพื่อทำการปกป้องอาณาจักรของเรานั่นเองค่ะ เราที่เป็นถึงราชาผู้ปกครองดินแดนจะต้องทำการบริหารอาณาจักรในการปกป้องประชาชนจากภัยสงคราม การคุกคามต่างดินแดนที่จ้องจะมายึดครองแผ่นดินของเรา และตัวเกมนี้ก็ยังมีเรื่องของระบบการปกครอง ลัทธิศาสนา การเจรจาทางการทูต เพื่อนำไปสู่ข้อตกลงระหว่างดินแดน หรือจะเป็นการกระทำที่เราวางแผนทำการสร้างความได้เปรียบทางอาณาจักร และกลอุบายในการแลกเปลี่ยนของดินแดน ในทางที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ตามค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีการรองรับการเล่นแบบ multiplayer ที่เราสามารถเล่นกับทางผู้เล่นคนอื่นได้หลายคน เพื่อเพิ่มความท้าทายในการรบ สำหรับตัวเกมนี้ก็จะมีการกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี ใน Steam นะคะ มาดูอีกหนึ่งเกมแนววางแผนอันดูน่าติดตามกับเกมที่ใช้แนวคิดบางส่วนของเกม Civilization มาพัฒนาต่อได้อย่างน่าสนใจดีภายในเกมที่มีชื่อว่า HUMANKIND ซึ่งเป็นเกมแนววางแผนในสไตล์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ผู้เล่นจะมาสร้างอาณาจักรประสานวัฒนธรรม และทำการบริหารจัดการอารยธรรมของทางผู้เล่นตั้งแต่ยุคหิน ไปจนถึงยุคสมัยใหม่ได้ตามที่ทางผู้เล่นต้องการ สิ่งสำคัญภายในเกมนี้ก็คือระบบสภาพภูมิประเทศไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น ในส่วนนี้ยังมีผลในการเดินทางออกสำรวจและการต่อสู้ภายในเกมค่ะ โดยฝ่ายไหนที่อยู่วิสัยทัศน์ไกลหรือว่าอยู่พื้นที่สูงย่อมได้เปรียบในการรบ ฉะนั้นทางผู้เล่นสามารถนำส่วนนี้มาทำการปรับวางกลยุทธ์เพื่อป้องกันอาณาจักรของเราจากเหล่าศัตรูที่จะมาตีเมืองเราได้ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ ตัวเกมจะมีการสุ่มเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ขึ้นมาให้ทางเราได้สนุกกันเพิ่มเติม ซึ่งทางเราจะเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์ทั้งหมดว่าจะดำเนินแบบไหนและจบยังไงนั่นเองค่ะ โดยตัวเกมนี้ก็มีระบบที่ดูน่าสนใจอีกมากมาย ใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี และ Mac นะคะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกมที่สาวกเกมแนววางแผนต้องรู้จัก สำหรับเกมนี้อิงจะพามาแนะนำกับเกม Total War Saga Troy กับเกมวางแผนกลยุทธ์ในสงครามอันยาวนานของยุคกรีกโบราณแห่งเมืองทรอยค่ะ โดยในภาคนี้จะเป็นการเน้นนำเสนอจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสงคราม รวมไปถึงเรื่องราวความขัดแย้งของชาวกรีกและชาวโทรจัน อันเกิดขึ้นมาจากการที่เจ้าชายหนุ่มรูปงามแห่งทรอยได้แอบลักพาตัวเจ้าหญิงชายาแสนสวยของกษัตริย์สปาร์ตาแห่งกรีกไป จนเป็นเหตุบานปลายกลายเป็นศึกชิงนาง โดยตัวเกมนี้ผู้เล่นจะต้องมาทำการสร้างอาณาจักรวางแผนกลยุทธ์ในการพิชิตเหล่าศัตรู ทำการบริหารจัดการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรวีรบุรุษที่มีความสามารถไปออกรบ ดูแลการเมืองการปกครองภายในอาณาจักร ทำการทูตเจรจาต่อรองระหว่างดินแดน รวมไปถึงการเผชิญหน้าจัดกองทัพสู้ศึกสงครามกันแบบเรียลไทม์ก็ดูสนุกไม่เบาเลยค่ะ หากใครที่เป็นแฟนเกมแนวนี้และอยากจะมาติดตามต่อ ตัวเกมก็เปิดให้เล่นกันบนเครื่องเล่น พี ซี และ Mac นะคะ เกมสุดท้ายในคลิปนี้ขอมาทำการแนะนำกับเกมแนววางแผน Turn Based Tactics ในรุ่นเก่า ที่จะขอกลับมาให้สาวกเกมแนวนี้ได้สนุกกันอีกครั้งกับเกมที่มีชื่อว่า Knight Bounty สอง เกมแนว Strategy อันสุดคลาสสิกที่ตัวเกมจะนำเสนอในรูปแบบเกมแฟนตาซี อาร์ พี จี พร้อมมาดื่มด่ำกับเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างอาณาจักรดินแดนที่มีผู้ปกครองอันแข็งแกร่งแถมตัวเกมยังมีการทำออกมาได้อย่างดูสมจริงมากขึ้น บวกกับการใส่เนื้อเรื่องอันสุดเข้มข้น พร้อมมาสวมบทบาทเป็นหนึ่งในสามฮีโร่ผู้แข็งแกร่ง ออกไปสู้ศึกสงคราม ดำเนินตามเรื่องราวที่แตกต่างกัน โดยตัวเกมจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสำรวจจากมุมมองไอโซเมตริกแบบดั้งเดิม มาเป็นมุมมองเกม อาร์ พี จี ในรูปแบบบุคคลที่สาม และทางผู้เล่นสามารถทำการรับ quest ทำภารกิจ พูดคุยกับเหล่าบรรดา เอ็น พี ซี ต่างๆได้เสมือนเกม อาร์ พี จี เลยค่ะแต่การรบของเกมนี้จะเน้นความพึ่งพาอาศัยกันของกองรบมากกว่าการดาหน้าไปต่อสู้กันเป็นกองทัพ แถมตัวเกมก็จะมีระบบการมองเห็นวิสัยทัศน์ตัวละคร และกิจกรรมระหว่างรบให้ทำกันอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายให้เล่นกันบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Xbox One ค่ะ ในวันนี้อิงก็ได้มาทำการแนะนำเกมแนว Strategy วางแผนครบทั้ง ห้า เกมแล้ว หากใครที่อยากดูเกมอื่นๆในช่อง Visual Gamer ของเราก็มีแนะนำเกมอีกเพียบเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปเกมของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ